สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 671 แล้วนะครับมีภาพสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมมากรุงเทพหลายวันนะครับภาพอาจจะไม่ชัดหรืออาจจะไม่สะดวกก็ขออภัยด้วยนะครับแต่จะพยายามจะไลฟ์ทุกวันแล้วก็ส่งให้ทุกวันนะครับเริ่มในการที่1ของ EP ที่671เลยนะครับนี่ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ก็ อยากทำมาเนาะนี่นะครับ เป็นภาพสมเด็จนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับคือไฟมันเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับนี่รายการที่1นะครับ จะพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับรายการที่1รายการที่2ก็มาในกรอบสแตนเลสนะครับ เป็นพระพิมพ์วัดเกศชโยนะครับ เยี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศนะครับแต่พิมพ์เนื้อหาออก สีปูนแห้งนะครับพระออกสีปูนแห้งนะครับเป็นผ้าเนื้อผงนะครับ จะออกสีชมพูนะครับจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ไม่มีเลี่ยมไม่มีอะไรนะครับเป็นพิมพ์เข่าบวกเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ฐานคู่ฐานอะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับ เป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระ ไม้นะครับไม้งิ้วดำนะครับแกะเป็นสมเด็จนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นไม้งิ้วดำนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นเหรียญเล็กนะครับ วันนี้เหรียญจะเล็กลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นหลวงปู่สุขที่เขียนมารุ่นพิเศษนะครับรศหลังรศ129หลังกรมหลวงนะครับนี่เป็นเหรียญเล็กนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับนี่เขาจะมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะครับแต่เหรียญใหญ่สภาพสึกนะครับจะเล็กกว่ากันเยอะนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เหรียญเล็กนี่รายการที่6นะครับ เหรียญใหญ่เป็นรายการที่7นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับนี่ สึกมาเลยนะครับนี่ เป็นเนื้อปากก้านะครับหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงนะครับนี่ รายการที่8ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับเป็นล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรนะครับหลังยัน5แบบนี้นะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ พิมพ์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับในตะไบก้นนะครับ เนื้อหาดีนะครับพระนี้ปึกปักเลยนะครับเนี่ย ปึกเลยนะครับเป็นรายการที่9นะครับขยับไปมา นี่ใกล้ไฟนิดหนึ่งนะครับ เป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองลงยานนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ หลังยัน5นะครับ เป็นเหรียญปี47นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ ปี47หรือปี57ดูให้นะครับ เป็นรายการที่10นะครับรายการที่10ปี47นะครับปี47เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับกระไหลทองลงยาปี47นะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่11จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลังยันนะครับ เขาเรียกหลังยันสี่เนาะแบบนี้เนาะ มีต่อโค้ดนะครับมีต่อโค้ดด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าออกปีไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ด้านหลังมีต่อโค้ดตัวหนึ่ง นี่นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เป็นรายการที่11นะครับ เป็นรายการที่11นะครับวัดอะไรนะ วัดใหญ่ล่มนะครับ วัดใหญ่ล่มเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ หลวงปู่เอี่ยมไปออกวัดใหญ่ล่ม นี่นะครับเป็นเหรียญทองแดงอย่างนี้นะครับ สวยดีนะครับ ไฟอาจจะไม่ชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นเครื่องรางนะบางคนเขาเลื่อนกันเป็นข้าวตอกพระร่วงหรือข้าวตอกฤาษีนะครับชิ้นใหญ่นะครับเป็นหิน มหามงคลนะครับนี่ค่อนข้าง ก้อนใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเลิงนะครับก็เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ สองหน้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเลิงนะครับกับ สุพรรณบุรีนะครับปี2กว่านะครับปี23นะครับ หลวงพ่อเลิงนะครับสองพี่น้องนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่เล็กๆแบบนี้นะครับสองหน้านะครับ นี่นะครับ รายการที่14ก็เป็นเหรียญกระไหลลงยานะครับ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดหลังอะไรนะครับเดี๋ยวผมดูให้ทีนะ มีแต่เหรียญเลยต้องสองนะครับ หลังสมเด็จโตนะครับไม่รู้ว่าออกที่ไหนปีไหนนะครับแต่เหรียญสวยดีนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญกระไหลนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ รายการที่15เป็นเหรียญพยานสังวรนะครับเนื้อ ฝาบาทนะครับออกทองเหลืองเล็กนะครับปี32นะครับเข้ามาในถุงซองเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับปี32นะครับพยานสังวรนะครับเหรียญเล็กรายการที่16เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินผมไม่ทราบว่าเป็นกุไหนอะไรยังไงนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นยันห้าชุบนะครับ อันนี้เขาเป็นชุบนะครับไม่ใช่ กรอบเป็นกระไหลทองชุบนะครับ เป็นกระไหลทองชุบนะครับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นล็อกเก็ตออกวัดห้วยมงคลนะครับนี่หลังยันห้านะครับเขียนมาเลยนะครับ รายการที่16นะครับเอ้ยรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นภาพพิมพ์ทรงคล้ายนะครับคล้ายวัดกิ่งแก้วนะครับแต่เรียกพิมพ์ไม่ถูกนะครับไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับ รายการที่18นะครับคล้ายคุสะนะครับ เนื้อโยโย่นิดนึงนะครับรายการที่18รายการที่19เป็นปิดตานะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เลี่ยมพลาสติกโบราณมาอย่างนี้ด้านหลังเหมือนมียันนะครับมียันนะครับองค์โตนิดนึงนะครับรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระปกโพนะครับ ปกโพเนื้อดินศิลปะแบบนี้น่าจะเป็นทางเหนือนะครับเป็นตระกูลเชียงแสนนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ องค์สูงอยู่ประมาณสัก2นิ้วได้นะครับประมาณ2นิ้ว รายการที่21เป็นปิดตานะครับสายโคราชนะครับ เป็นสายโคราชนะครับวัดละเวนะครับจะเป็นหูแบบนี้นะครับเป็นปิดตาหูกระต่ายนะครับ เนื้อผงค่อนข้างเก่านะครับ แต่รุ่นไหนอะไรปีหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อหมานะครับแต่ผมแยกไม่ถูกนะครับการที่21รายการที่22เป็นสิงห์นะครับเป็นสิงห์กระดูกแกะเก่านะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนตาแดงแต่เป็นกระดูกนะครับเนื้อท่านเป็นกระดูกสามขวัญนะครับเป็นการที่22นะครับ รายการที่23เป็นรูปถ่ายสมเด็จโตนะครับ เป็นรูปแบบนี้แต่ด้านหลังพิเศษตรงที่มีคาถาชินบัญชรนะครับขนาดห้อยคอได้นะครับแล้วเลี่ยมพลาสติกค่อนข้างเก่าจะเป็นรูปพิมพ์หรือรูปถ่ายนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าแต่ดูว่าเขาทำดีนะครับแล้วก็มี นี่นะครับ มีพระคาถาชินบัญชรข้างหลังอย่างนี้เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างในงานอะไรนะครับแต่สวยดีนะครับเป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้24 25 26เป็นรายการพิเศษนะครับ300 บาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับทุกรายการนะครับเดี๋ยวเริ่มรายการที่24นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อจะพุนๆหน่อยนะครับเป็นรายการที่24 300 บาทพร้อมค่าจัดส่งครับกรอบไม่ใช่เงินนะครับฝังพลอยแบบนี้เลยนะครับรายการที่25เป็นองค์ใหญ่มาหน่อยนะครับเป็น เนื้อผงหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพิมพ์ปกโพแต่นี้ใหญ่ดีนะครับด้านหลังมี พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเป็นรายการที่25นะครับ รายการที่26ผมพยายามแกะมันจะแกะลำบากนะครับมือผมจะแกะลำบากจะอ่านได้ว่า เป็นปิดตาวัดถ้ำสิงโตทองนะครับด้านหน้ามีภาษาจีนนะครับใต้ฐานนะครับด้านหลังก็ นี่นะครับเขียนว่าถ้ำสิงโตทองนะครับแล้วก็ มี ตะกรุดทองแดงฝังนะครับหลังยันดวงนะครับพศอะไรเดี๋ยวผมดูให้ทีนะครับเขาเขียนแต่ผมแกะกรอบไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นปี2565นะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับแต่องค์ใหญ่จัมโบ้นะครับนี่ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200 บาท24 25 26องค์ละ300 บาทนะครับส่งฟรีทุกรายการนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการของสะสมแต่วันนี้ผมของสะสมไม่ค่อยได้เอามาก็เลยไม่ค่อยได้ก็เลยเอาเป็น25ศตวรรษนะครับแต่ มือเขากระเทาะนะครับกระเทาะหายไปเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บๆนะครับนี่ มือนะครับตรงนี้หายแหว่งไปหายไปเลยนะครับแต่ผมเห็นว่าเป็น เนื้อหาดีพุทธคุณดีนะครับก็เลย เผื่อมีท่านใดชอบนะครับเผื่อไว้ใช้พุทธคุณนะครับอันนี้25ศตวรรษนี้เอาที่200 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการเพิ่มขึ้นมาจากของสะสมนะครับอันนี้นะครับครบ26รายการอันหนึ่งของสะสมนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขออภัยนะครับภาพหรือว่าอะไรอาจจะไม่ชัดมันฉุกละหุกนิดนึงนะครับผมมาธุระนะครับขอบพระคุณมากครับ